ความเพลินเป็นแดนเกิดแห่งทุกข์
เรื่องของความเพลิน เป็นเรื่องที่สำคัญ และเป็นเรื่องที่พระตถาคต ได้บอกสอนไว้มาก เน้นย้ำไว้มาก และเป็นมรรควิธีที่ง่าย ในการที่ทำจิตให้หลุดพ้น ที่พระองค์ตรัสว่า เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลินจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความพอใจ เพราะความสิ้นไปแห่งความพอใจจึงมีความสิ้นไปแห่งความเพลิน เพราะความสิ้นไปแห่งความเพลินและความพอใจกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี เราเอาความเพลินนี้ไปจับกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรูปที่เห็นด้วยตา กลิ่นที่ได้ยินด้วย กลิ่นที่รับรู้ได้ด้วยจมูก เสียงที่รู้ได้ ด้วยหู รสชาติที่รู้ได้ด้วยลิ้น ในทุกๆอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เป็นสิ่งที่ เราต้อง มีสติสัมปชัญญะ ไม่เพลิดเพลินไปกับสิ่งเหล่านั้น เพราะความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปาทาน และความทุกข์ทั้งหลายนั้นดับลงได้เพราะความสิ้นไปแห่งความเพลิน
ปุณณะ รูปที่เห็นด้วยตาก็ดี เสียงที่ฟังด้วยหูก็ดี กลิ่นที่ดมด้วยจมูกก็ดี รสที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดี โผฏฐัพพะ ที่สัมผัสด้วยกายก็ดี และธรรมารมณ์ ที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดี อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกษุ ย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นไซร้ เมื่อภิกษุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นอยู่ นันทิ ย่อมบังเกิดขึ้น เรากล่าวว่า เพราะความเพลินเป็นสมุทัย จึงเกิดมี ทุกขสมุทัย ดังนี้แล อาการเกิดแห่งความทุกข์โดยสังเขป มิคชาละ รูปทั้งหลายที่เห็นด้วยตา อันเป็นรูปที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกษุเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาในรูปนั้นไซ เมื่อภิกษุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาในรูปนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น มิคชาละ เรากล่าวว่า ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ มีได้เพราะความเกิดแห่งนันทิ ดังนี้ ในกรณีแห่งเสียงที่ได้ยินด้วยหู กลิ่นที่ดมด้วยจมูก รสที่ลิ้มด้วยลิ้น โผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยผิวกาย และธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งด้วยใจ ก็ได้ตรัสไว้โดยทำนองเดียวกันกับในกรณีแห่งรูปที่เห็นด้วยตา ความดับทุกข์มีเพราะความดับแห่งนันทิ ปุณณะ รูปที่เห็นด้วยตาก็ดี เสียงที่ฟังด้วยหูก็ดี กลิ่นที่ดมด้วยจมูกก็ดี รสที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดี โผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกายก็ดี ธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดี อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ภิกษุย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมก ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้น เมื่อภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมก ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นอยู่ นันทิย่อมดับไป ปุณณะ เรากล่าวว่า ความดับไม่มีเหลือของทุกข์ มีได้เพราะความดับไม่เหลือของความเพลิน ดังนี้แล ลักษณะแห่งจิตที่หลุดพ้นด้วยการละนันทิ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงกระทำในใจ ซึ่งรูปทั้งหลายโดยแยบคาย และเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปทั้งหลาย ให้เห็นตามที่เป็นจริง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อกระทำในใจ ซึ่งรูปทั้งหลายโดยแยบคายอยู่ เห็นความไม่เที่ยงในรูปทั้งหลาย ตามที่เป็นจริงอยู่ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปทั้งหลาย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ ย่อมมีความสิ้นราคะ เพราะความสิ้นราคะ ย่อมมีความสิ้นนันทิ เพราะความสิ้นนันทิและราคะ ก็กล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ ในกรณีแห่งเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ ก็มีข้อความที่กล่าวไว้อย่างเดียวกันกับในกรณีแห่งรูปที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้